เปิดดวงเสริมความรักแก้กรรม ชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม หรือคนที่เกิดในช่วงลัคนาราศีพิจิก โดยใช้วันเดือนปีและเวลาเกิดมาคำนวณเพื่อหาลัคนาราศีเกิดนะคะ คนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกเป็นคนที่ค่อนข้างซับซ้อนค่ะ ไม่ชอบเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองให้ใครรับรู้ มักจะขี้ระแวงแล้วก็กลัวความเจ็บปวด โดยเฉพาะในเรื่องของความรักค่ะ แต่ถ้าหากว่ามีใครเข้ามาแล้วก็ชาวราศีพิจิกมักจะขยันหาข้อมูลรู้เขารู้เรา ถ้าหากว่าไม่มั่นใจแล้วก็ชาวราศีพิจิกจะไม่ไปต่อทันทีค่ะ เพราะว่าเขาไม่ชอบพบเจอกับความเจ็บปวดนั่นเอง แต่ด้วยความมีไหวพริบและความฉลาดของคนพิจิกค่ะ จะสามารถนำพาคู่ครองที่ดีและเหมาะสมให้กับชาวราศีพิจิกได้อย่างไม่ยากทีเดียวค่ะ ในเรื่องของคู่ครองของชาวพิจิกนะคะ คู่ครองของชาวพิจิกเนี่ยจะมีลักษณะของความอ่อนโยน ละเอียดละออ มีอารมณ์สุนทรี อ่อนหวาน นุ่มนวล มีความรักแบบโรแมนติกค่ะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม และที่สำคัญมักจะเป็นคนที่เจ้าสำอาง แล้วก็ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ ผิวพรรณสดใสและที่สำคัญมักจะชอบเรื่องราวของความรัก ความใคร่ การแสดงออกถึงความรักที่มีต่อกันค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ชาวพิจิกรู้สึกว่าความรักเริ่มติดขัด เริ่มไม่สมหวังแล้วก็ณัฏฐ์มีเทคนิคและวิธีทำบุญเสริมดวงแก้กรรมมาฝากชาวพิจิกกันค่ะ นั่นคือให้เรารักษาศีลห้านะคะ แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของแฟนของเราของคู่ชีวิตของเรา รวมไปถึงพรหมเทวดาที่ดูแลรักษาแฟนของเราด้วยค่ะ ข้อที่2ให้ถวายดอกไม้ของหอมทุกวันพระอยู่เป็นประจำนะคะ ข้อที่3เราจะต้องซื่อสัตย์ต่อคู่ครองค่ะ ข้อที่4เราจะไม่ดูหมิ่นแล้วก็ให้เกียรติคู่ครองคนรักของเราทั้งต่อหน้าและลับหลัง ข้อที่5หมั่นคอยดูแลเอาอกเอาใจ ใส่ใจซึ่งกันและกันหมั่นเติมความหวานให้กันเยอะๆนะคะ และข้อสุดท้ายหากใครเป็นสายมูณัฏฐ์อยากแนะนำให้ลองบูชาให้เราบูชาในหลวงรัชกาลที่5ค่ะ แล้วสวดมนต์บูชาถวายในหลวงรัชกาลที่5พร้อมกับถวายดอกกุหลาบนะคะ เพื่อเป็นการเสริมเรื่องความรัก มีคนสงสัยว่าทำไมจะต้องเป็นในหลวงรัชกาลที่5เนื่องจากว่าในหลวงรัชกาลที่5ของเรามีภรรยาหลายพระองค์มากๆค่ะ แต่เชื่อหรือไม่ค่ะว่าต่อให้ท่านจะมีภรรยามากแค่ไหน ท่านก็ให้เกียรติและเอาใจใส่ดูแลแต่ละคนไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ฉะนั้นท่านจึงเป็นตัวอย่างของสามีที่ดี หัวหน้าครอบครัวที่ดีค่ะ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราเคารพบูชาท่านในเรื่องความรักแล้วเราก็จะมีอภรานิสงส์สามารถขอพรในเรื่องนี้ได้ค่ะสำหรับคำบูชาพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ ณัฏฐ์จะขึ้นคำบูชาเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะเพื่อนๆสามารถนำไปสวดบูชากันได้ค่ะ และนี่คือความรักและวิธีทำบุญเสริมดวงแก้กรรมสำหรับชาวพิจิก หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์แชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ หรือชาวพิจิกมีอะไรอยากให้ณัฏฐ์ช่วย สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลย ณัฏฐ์ยินดีที่จะให้คำแนะนำค่ะ และอย่าลืมนะคะ ทุกอย่างแล้วเกิดจากการกระทำของคุณ ณัฏฐ์เป็นเพียงแค่ผู้บอกเท่านั้น ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับใครทั้งสิ้น ฉะนั้นถ้าหากว่าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณก็ต้องเริ่มทำจากตัวของคุณเอง และนี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ กดแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ